หลังจากเรา ได้หวายมาแบบนี้แล้ว เราก็จะมาทำการ ริดหนามหวาย ให้เป็นลำแบบนี้เพื่อง่ายต่อการขนส่ง เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าวิธีการทำนั้นยากแค่ไหนกว่าจะได้หวาย มาแกงแต่ละหน่อ การกำจัด หนามหวายแล้วอาจจะเผาหรือเอามากองแบบนี้ แล้วทำเป็นปุ๋ยหมัก ทิ้งไว้ประมาณสัก 3-4 เดือนก็ย่อยหมดนะครับ ต้องระวังให้ดีหนามแหลมมาก